เฮ็ดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม มื้อนี้ลงทะเลครับ เฮ็ดเอาทำเอาหอมหอม สวัสดีครับมื้อนี้เจเจสายกินสายเดินทาง
สวัสดีจ้า
พาแม่ แม่ซื้อยัง
ไม่ตี
ไอ้พามากินอาหารทะเลซิมไปแล้วหิวข้าวว่าซั่น
กินของแห้ง
อืม มีกุ้ง มีหอยแครง
ไม่ปลาหมึก
แล้วก็หนวดปลาหมึกมื้อนี้มาเสิร์ฟๆเบิ่งครับ มาเสิร์ฟๆเบิ่ง เอากินเลยแม่ ชิมเลยชิมเลย
แซ่บแซ่บท่านผู้ชมแซ่บแซ่บ
มาเด้อ เอา นี่หอยแครงใหญ่ๆนี่เอา นี่ นี่ครับ หอยหอย
กุ้งกุ้ง
หน่วยใหญ่ อืม
กุ้ง แซ่บแซ่บท่านผู้ชมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม
แซ่บๆ ผมจะชอบเป็นโควิดครับ
อืมบ่ปิดเสียงดัง <laughs>
มีโควิดเขาจะเศร้า ว่ากินเอียงสีแซ่บว่าสั่นก็เลย เอาหอยแครง กับปลาหมึกกุ้งมาสู่กิน น้ำจิ้มเฮ็ดเอาครับ
แซ่บ หอยแครงตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม อืม
เห็นบ่ อืม อืมอันนี้นิดหน่อย ได้กินบ่รู้เนี่ย
มันบ่ค่อยแลดอก
ก็เริ่มเอาอะ หนวดปลาหมึกครับ
มาปลาหมึกจ้ะ กรอบดี อร่อยดี ก็เทศ
อ๋อนี่ อืมนี่ก็บางอย่าง
อืมหมูแหลกเลย
เอียง
หนวดกุ้ง
หนวดกุ้ง
หนวดปูหนวด หนวด เผ็ดเผ็ด
กินไม่เพี้ยนว่าใส่ซวง
นี่เราก็ฆ่าแถวผู้เฒ่า
อืม หมึกกรอบหนวดหมึกกรอบ
ผักกรอบดี
อืม อืม
เมื่อลำเป็นอะไร
อืม
นี่จะไปกินปลาหมึกนั่นเลย
ปลาหมึกซอสป่ะ
เออ จะกิน อืม
พริกหวาน
ไม่อยากกินเผ็ด
โอ้กุ้ง
ยัง
เกิดขวา พัทยาน่ะ
อืม เป็นเดียว
สวงเลย เนื้อมึงเอ็มผ้ากินตำบักหุ่ง
ทำเอาเอง
ซื้อ
กุ้งมันที่ดี
กุ้งสด
ก็เคย
นี่ว่าสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาท
วันนี้นำที่ตัวไม่จริงๆนี่จริงๆน้องตัวน้องไม่รู้ ตัวที่งานดีจ้ะ
ยังไม่กินเลยปะ มันมาเผ็ดเลี่ยนหวาน
มันบ่ปาด เห็นกินบอก
อืมอืม
เห็นเอาบอก เตรียม คือหวานคือหวาน หวานจ้า
เอาหนึ่งกุ้งไงเอาวะ โอ้ มาเด้อพี่น้องลืมเอิ้น ผมจะกลับมาเฮ็ดคลิปใหม่ครับ
เอากุ้งน้ำกันนะพี่น้องเด้อกุ้งหมึกหอยแครง
ก็เลย ชวนแม่แล้วมากิน ทั้งหัวตะชอบเป็นโควิด จนมา ได้กินยังสิแซ่บดอก ก็เลยจัดเด้เผ็ดๆแหน่จังไง ผักกวางตุ้งไต้หวันนี่แหม อืม
เริ่มจากผักกะหรี่
อืม อืม อันนั้นไหนเนี่ยมันกินไง ยังไม่ได้ว่างๆเดี๋ยว พาไปไทยก็พอ กินซอยจุนะ พาพอกินซอยจุ นี่ครับ กุ้ง
ปลาหมึกจ้าปลาหมึก อืมกุ้งใน กุ้งในหวานหวาน มาเด้อพี่น้องพี่น้อง
กุ้งสดๆดีเนาะ อืม
ต้องกินแบบนี้กินครับ
น้ำสือของน้ำเสียมานำ
อยากเป็นหวัดดีไร
เอานี่ตักให้แข้งกิน
แซ่บแซ่บ
เนี่ย โอ้ไปกินแม่กับเพชรเนี่ยนะ
เดี๋ยวปูมาดองตำอืมกิน
เสื้อปูมาก ปูหน้า
นะ อืม พอเรื่องใจจำหู
อืม อืม
อืมนะ มีเครื่องในของเครื่องใน มันพักละลาย
อ่ะ หอย อิ่มแล้วติ นึกว่าอิ่มแล้ว อืม
กุ้งแซ่บกว่าหมู่
กุ้งมันหวาน
เต้นบ่ล่ะบ่
หมดแล้ว
เราจะก้อย
เอ้านั่นตู้เย็นเนี่ย
กุ้งรู้จักบ่
อืม
กุ้งซื้อมาใหม่บ่
กุ้งซื้อมาไหม
บ่ โอ้ยตู้เย็นบ่ได้เฮ็ด
นี่แม่เรานั่นดีกว่า มากินก้อยกุ้งดิดิ
ก้อยกุ้งทะเลแซ่บเด้อพี่น้อง
เอากุ้งทะเลมาก้อย ก็จะจำตำ
อันแรก แซ่บเหนียว เดี๋ยวแม่จะก้อยกุ้งกินให้มัน
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งคลิปนะครับ แม่เราสิก้อยกุ้งกินให้เบิ่ง มื้อนี้ปะ
อืมเพิ่มลำมัน
<laughs>
น่าเห็นคนก้อยกุ้งทะเลเนาะ
อืม อืม ตอนเจ้าซอยเอา
อืม
เจ้าซอยเอามันต้องไปตำใส่บักกอก
ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่
มาหน่อย อ่ะแม่
ขึ้นมา
อิ่มแล้ววะ เริ่มอิ่มคือกัน นี่ครับสามตัวเลยครับเนี่ย อืม
อิ่มแล้วจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
อืม
ท่านผู้ชม
พี่น้อง
พี่น้องบ๊ายบาย
กันผู้ใดอันอยากให้แม่กิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยว แม่เพิ่นสิเฮ็ดก้อยกุ้งให้เบิ่ง กินให้เบิ่ง
อิ่มแล้ว มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อืม เฮ็ดได้ใจดี เอาให้มันมาพี่น้อง อันนี้ปรุงแม่อิ่มแล้ว เหลือสามหัวครับ คือพอตอนอยู่พัทยาโอ้โหหอยแครงไง อืม อืม หมดแล้วครับ เผ็ดคัก เดี๋ยวรอบหน้าแม่ว่า สิไปซื้อ กุ้งทะเลนี่แหละ มาก้อยสู่กินครับใส่ก้อยใส่บักกอก เดี๋ยวสิ ลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม JJ สายกินสายเดินทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ